เดินพูดกัน
ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาขนของครับ นี่ครับทุกคน ฮัลโหล ผมอยู่คือยูทูบเบอร์หน้าใหม่สุดหล่อ วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนผม แชมป์เจโดว่าไงพี่เลิฟ
เว้ยเว้ย
ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยู นี่ครับเรากำลังจะขนของครับ ย้ายครับ นี่ครับเรามาขนของย้ายกันนะครับ เฮ้ยว่าไงเพื่อนน้ำเลย
อ่า ใช่ผิดแล้ว ใช่วะผิดแล้ว เก็บกันเก็บกัน อันนี้เลนมันสามารถกว้างได้อีกนะ ลองดูเป็นยูทูบเบอร์ดูก็ได้ เขา stream เกมยังได้
ทุกคนว่าผมหล่อไหมครับทุกคน
ตอนนั้นเล่นคอมพระอาจารย์เหรอใช่ครับ
นี่ครับเพื่อนผมครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ
ได้เร็ว
อ๋อไปไหนครับเพื่อน โอ้โห นี่ที่เพื่อนทำงานอยู่ไหนครับ เพื่อนครับเพื่อนพูดหน่อยครับ ทำงานอยู่ไหนครับ อ๋อเพื่อนผมไม่พูดนะครับผมเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรนะครับ แต่ผมก็พูดมากเกินไปแล้วครับ ฮัลโหล ดูนะครับวันนี้แมวเพื่อนเลิฟ เอ้ยมองหน่อยดิมองกล้องหน่อย โอ้โหมันกินอิ่มแล้วมันก็นอนนะครับ นี่ไม่ได้มีนะครับ ทักทายหน่อยดิ นางไงไปแล้วคุณเติมมาหรือเปล่าครับ
บึงแมวบึงแมวบึงแมว
โอ้ ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับนะหันหน้ามามองกล้องด้วย เราก็แพนมาที่ คนคนนี้คนเดิมครับ สุดหล่อของเราครับ
อุ๊ยหาม
เรียบร้อยครับ ฝากติดตามช่องนะครับช่องทาง Facebook มีไหมครับ
สมใจครับ
โอ้โหสมใจนะครับแอดไปเลยครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับตรงนี้นะครับข้างบนนี้ นะครับตอนนี้ผมไปหารถเข็นนะครับทุกคน ผมคือยูทูบเบอร์หน้าใหม่ และผมก็หล่อมากด้วย เฮ้ยคุณแชมป์คุณทำอะไรเหรอครับ คุณทำอะไรครับเมื่อกี้ครับปีคอนครับ นะครับผมขอลองดูหน่อยครับ หุ้ยทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้มันมีควันนะครับทุกคน เราจะให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับรอบวัดครับ ตอนนี้ผมมาหาพระอาจารย์สมเกียรติครับมาขนของครับ โอ้ชีวิตนี้แสนสุขมากเลยนะครับ อยู่บ้านไม่ทำอะไร
ไปรถเข็นไป ได้
มาหรือมีมานำกัน กูต้องถือกล้องนี่กูเป็นยูทูบเบอร์นี่ แซม มา เอาเลยไหม ต้องเอาไม้ออกก่อนถือกล้องหน่อยครับวันนี้มาช่วยพระอาจารย์ขนของ
เนี่ยจะไปกูทำนี่
โอเค
นะ เรียนนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยยังอยู่เลย ยังคนล้ำว่ะ
หลังจากนี่คือ เพื่อนผมนะครับเมื่อกี้เขาเป็นคน ประเทศอะไรไม่รู้ครับผมเพื่อนผมมานานแล้ว สวัสดีครับ
มาล้ำเบื่อพวกมึงเบื่ออยู่ คนก็มาเราบอกว่าเลย
อ้าวล้ำจัด เอามึงเอาไปทิมก้นนี่ ถังขยะ
พี่อาจารย์ก็ได้
ดูดิ
มึงจะล้างเงาเลยแหละมันสั้น ไม่มา
ดีครับ ไปเข็น
<laughs>
เนี่ยครับผมอยู่คือยูทูบเบอร์หน้าใหม่ เนี่ยเห็นนะ
สวัสดีครับ
<laughs>
เอาให้ตัดใหม่มันบ่
บัวครับมันติดมาน้ำรถ ไปแล้วครับตอนนี้กำลังขนของครับ ไปครับไป
ที่ดีที่สุดในสามโลก
ใช่แล้วครับเพราะมันมีคันเดียวครับในนั้น
เอ นี่ตั้งลำให้มันแบบออกง่ายดิ
ครับผมไปผมก็ยูไปทางนั้นเลย
ยูนะ
ผมก็ออกไปทางนั้นเลยครับ
ยูนะ
โอ้โหคนที่ไหนครับเนี่ย
ยูนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
ผมครับ
เย้ เอางี้ เดี๋ยวเปียวพาน้องเข้าไปที่ใหม่ก่อน แล้วก็ขนของขึ้นไป เนี่ยนะคันเนี้ย รู้จัก ที่ใหม่รู้จักไหมเนี่ย ทางนี้สองคนที่ไม่รู้จัก ไม่พาไปเลย
เพราะงั้นผมจะไม่รู้ครับ
ไอ้เหี้ยพังอีกแล้วว่ะ ไปชาร์จให้เต็มไป
เป็นนั่นเหรอ
เออจ่ออ่ะ
เวอร์
โอ้ไปแล้วครับ
ไปเดินตามไป
โอ้ดูรถของเรานะครับตอนนี้ โอ้ ครับ โอ้ตอนนี้ผมอยู่บ้านเกิดอเมริกาครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศโอ้โหตอนนี้ อยู่หน้าร้อนนะครับ หิมะไม่ตกเลย
วันนี้ก็คือ
โอ้นี่คือรถที่อเมริกานะครับ นี่พี่ผมเนี่ยอยู่อเมริกามา10 ปีแล้วเนี่ย
ขึ้นไปได้
โอ้โหภาษาอะไรเนี่ยภาษามันเกิดหรือเปล่าครับขึ้นมาได้
สาธิตครับ
โอ้โห
รถแบบรถต่ำเกิน
ต่ำวะ
รถซิ่งไง
เฮ้ยไปทางไหนวะ
โอ้ เรียบร้อย นี่ครับพี่เขาไม่ค่อยชินครับบ้านเกิดอเมริกา ถนนก็แปลกๆครับ นี่ที่วัดที่อเมริกาครับ โอ้
วันนี้ทางเขาอยู่ว่ะทางออกหมดเลย
โอ้ภาษาโรงเรียนนี่งามงาม
โอ้โหเบิ่งสาวมอเจ้าพ่อวะล่ะ
นี่
สาวกรุงเทพเนี่ย
อยู่ไสครับ
ในมอเคยเข้าไปปะ
เคยเข้าไปครับ
เคยครับ
ช่วงนี้ปิดแล้ว
สาวประจอม
ผู้สาวหลายอยู่บ่ครับปิดเทอมนี่
ไม่รู้คุณหนูอ่ะ
น
เขาก็บ่เอาผมละสั่น
ี่
เอาเขามาเทือน
บ่
เขามาของเถื่อน
เอาพี่คือลูก
โอ้ยเขาอยู่ไม่
โอ้ มีแต่คนเถื่อนในมอเจ้าพ่อ
อะไร
ผู้ชายนะผู้หญิงกันดูดี แต่ต้องไม่ตอนกลางคืนมีหลานเรา
อยู่ไสพี่
กลับอยู่กลับเร็วอยู่บ่ล่ะ
เอาเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวผมสิกลับซ่าครับ
บอ <laughs> บ่ได้บ่ฟ้าวครับกลับยามไหนก็ได้ฮะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดงานกับ8 โมง
ไปเที่ยวก่อนก็ได้ครับ
เย้ ถ้าไปหลานเราไม่จะพออยู่
เดี๋ยวพี่พาไปได้ครับ
เขาได้บ่ล่ะ <laughs> บ่บอกครับ
อย่าบอกพระอาจารย์นะ
นะครับขอตังค์
กินเหล้ากันอีหยังกันอยู่วะ
กินครับ
กินอยู่ครับ
กินเบียร์วะ
เลือกงานมากินเบียร์
กินเหล้ากินเบียร์ครับ
อยากทาน
แต่ว่าผมสิกินเป็นแบบนานๆกินที่
ที่บ้านผมก็กินเลจิซี่ครับ
อี
ต้องดีบ่
โอ้ย
น้องลี
ไว้วิกกี้อะครับเหล้าขาว ดูนี่ครับบ้านผมรวยไหมครับหลังใหญ่เบ้อเลย ดูดี
อันนี้รถคนสวนนะครับ
นี่รถคนสวนดูครับขับR15ดูดิ ดูดิครับ
ต้องขนของอีกบ่วะเนี่ย
คนอีกครับ
ต้องหันหลังเขา
อันละของ
ครับ
โอ้ผู้สาวผู้สาว
สามเซเว่น
ซาเซเว่นครับ
ตำดักแล้วเลย
นี่ดูครับเซเว่นที่อเมริกามีคนส่งถึงที่นะครับดู
กับหนุ่ม ส่วนน้ำหนักส่วนน้ำหนัก
เดี๋ยว เสียงอะไรครับ รถคันนี้ยี่ห้อแอปเปิลนะครับรถคันนี้
ตาดี
<laughs> โอ้ยตาวีโว
สู้เลยวะ
ยังครับ
แม่นครับ เดี๋ยวผมลงไปเบื้องหลังให้ เงาเลยเงาเลย
ไม่ล่ะ
สวัสดีครับอยู่กับผม
หัวข่วย
อะอะไรนะ
สมจุย
แชมป์สมจอยนะครับโอ้โห
ว่าลิง โอ้ติดอีก
โอ้โหตัวบักง่ายเย็นเจี๊ยบอ่ะ
แต่เก่าดิลม โอ้ขันมาทันยุคนี้พืชเลยยังไม่
เนาะเพื่ออะไรจะซื้อ
เอา
แม่นหรอวะถามความรู้สึกตอนบวชนะครับ รู้สึกยังไงครับ
เป็นบ้าครับ
โอ้โหทำไมครับ
เป็นบ้าครับ
อาจารย์ไหนโหดสุดครับ
เป็นบ้าครับ
ฮะ อาจารย์ไหนโหดสุดครับ
อย่าไปว่าว่าเราเถอะจะซึกไปละ
โอ้เราสึกไปแล้วนะ ชื่ออะไรนะครับ
ระวัง สะดุดประตู
ตุ๊ด
เรื่องค่อยกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งใครติดป้ายไว้จัดต่อยไหม
ไม่เห็นกันนุ่นหรอ
อยู่นู่น เลย
หาลงกุฏิบ่ อีนั่น
มาเดียว
I can't notice it.
ติดวอลเปเปอร์ตรงไหนครับ ที่กระจก เอาละครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ